ครับผมสวัสดีชาว Socialcam ครับวันนี้นะครับผมตั้มนะฮะหรือตั้มทรงสวยนะฮะวันนี้จะมาให้ท่านชมนะฮะ กับการเลียนแบบเสียงนะฮะของอาจารย์ลีศรีประไทยสมันครับเขาจะเลียนเสียงได้เป็นเสียงใครบ้างไปดูกัน ฮัลโหล
เลย
อ่า อีหน้าตาหล่อมันขี้เอ้ยเหมือน
มันพี่
พี่
หน้าตาหล่อมันขี้บ้า
<laughs> อ่า
มีอะไรครับ
วันนี้ จะมาถามวันนี้พี่จะมาโชว์อะไรหรือเปล่าพี่เลียนแบบเสียงใครได้บ้างครับ
ขอให้บอก
ขอให้บอกจริงไหม
เออ เออ
เอาผมเอาเสียงใครอะเอาขอเสียงพี่ยาว
ทำไม ยาวใครวะ
ยาวยาวยาวไอ้ที่นักไอ้ที่ท่องข่าวอ่ะ
อ๋อ ครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมเช่นเดิมครับเกติการกุลครับผมครับเราจะมารายงานข่าวครับวันนี้ครับมีฝนตกครับคุณผู้ชมครับครับผมอยากจะทราบว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้กินกบย่างเขียดย่างบ้างหรือเปล่าครับต้องชี้ชัดๆครับ
<laughs> เออ
ใช่ไหม
ใช้ได้พี่เฮ้ยเหมือน
เอาบอก อะไร
เฮ้ยใช้ได้เลยแล้วพี่ ใครนะ อืมไอ เบบี้ไมล์หรือเปล่าพี่
เบบี้ไมล์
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 เบบี้ไมล์เสียง
ไอ้ใครวะน้องอะไรที่เอาไปทำใช่ไหม
ใช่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 
บ้าจริง
ที่
บ้าจริงพี่ชาย พี่ไม่ฟังอะไรฉันเลย ฉันหนาวนะฉันบอกว่าฉันหนาวไงพี่ชาย
เอาหน้าฟินฟินหน้าฟินฟิน
บ้าจริง ฮะ
หน้าฟินฟิน
บ้าจริงพี่ชาย พี่ไม่ฟังอะไรฉันเลย ฉันบอกว่าฉันหนาวฉันบอกว่าฉันหนาวไงพี่ เฮ้ยพี่
อ๋อ พี่
ฉันเป็นภาษา
แค่นี้ผมว่าขนลุกแล้วพี่
เอาวะปวดขี้
ใช่ใช่ใช่
บ้า
เอาแล้ว อีกคนนะพี่อะไร
ใครใคร
ชายอ่ะชาย
ชาย
ชาย
ชายคนไหนวะดังเหรอคนนี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
เอาบอก เอาปิดเพลงก่อน
เปิดเพลง
เพลงอะไร แม้ความรักเรา ได้จบไป นานนาน เพียงแค่เพียงกับฝันอะไร บ้าหรือเปล่าใช่
ผมว่า
ถูกว่า แต่โลกเขาไปไหน
เอ้ย เอ้ยใช้ได้พี่ใช้ได้ใช้ได้ผมอยากฟังแบบแนวบ้านๆนะพี่เอาเป็นดาวบ้านดอนแล้วกัน
ดาวบ้านดอน ดาวบ้านดอนนี่ก็มากับเขานั่นแหละเนาะมากับเขากับพม่าสุรินทร์กับพม่ากับเขานั่นแหละดาวบ้านดอนก็ไม่ได้เป็นใส่ดอกฮะ
อืม อื
กันใจสั้นๆแหละเนาะฝนมันตกได้ยังวันเนาะ
ม คืออะพี่
ใครเอาบอกว่าเลยใครใคร
เอายายสอนยายสอน
ยายสอนสามารถด้วยกันเนี่ย
ใช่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 
โอ้ยยายเอ๋มากับเขานั่นแหละเนาะ มากินต้มตำกับเขานี่แซ่ แซ่บนะอยากจะบอกให้โอ้แซ่บ แซ่บบักคักวะ
แซ่บมากครับ
แซ่บบักคักเลยล่ะ
รู้สึกว่ายายสอนนี่เราจะเพี้ยนเพียนนะ
ลาเพี้ยนเพี้ยนแห้งวะ
ช่วงนี้ผมอยาก ไปพบกับรายการอาหารครับสวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์สวัสดีครับ
อยากจะบอกจริงๆเลยเชียวคุณผู้ชมนะดิฉันอยากจะบอกนะการทำอาหารนี่เราจะใส่เครื่องปรุงใส่ผงชูรสไปเยอะๆนะกินได้ก็กินแต่กินได้ก็เททิ้งไปนะ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับพระอาจารย์ครับอาจารย์ครับพระพยอมมาครับอาจารย์
อาตมาว่าโยมการเราไว้ทุกคนเราจะเป็นบุญอันประเสริฐเป็นลาภอันประเสริฐยิ่งนักนะ
หลวงพ่อครับพอดีเจ้าวาดเปิดเพลงครับสอนเพชรสอนสุพรรณ
มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่ง กัน คนรวยแบ่ง มาแย่งแฟนฉัน หัวใจมันสั่นเหมือนใครมาหันที่หัวใจ ใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้
ผมเชื่อแล้วพี่ไว้ใจจะขาด
ย
หน้าตาพี่นี่ พี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายครับผมขอเสียงลีน่าจัง
ดีน่าจัง
ใช่
อีบ้านี่ เอาคลิปทำมาแฉ เลวเลวจริงเลวระยะจริงๆคนนี้เลว นี่มันเอาคลิปลีน่าจังอีฉันอยากจะบอกนะคะคนนี้นะมันเลวมันขายยาคนนี้ซื้อยาถ้าคนนี้ดีคนนี้ดีค่ะ ว่า
พี่ครับผมชอบดูการ์ตูนนะพี่
การ์ตูนเรื่อง
โดราเอมอน
โดเรมอน ว่าไงคิดตุจ่าโอ้ยคิดตุกะ
ที่
โดเรมอนช่วยจับตัวใจอันแกล้งฉันนะ เอานี่ไปเครื่องรางยมทูต ได้ ต้องเสียตาปะอะไรอยู่วะ
เสียตาเอาปล่อยฝ้ายมาลายพรพี่
โอ้ อะไรวะปล่อยไฟทำไง อันผู้เจ้าค่ะคือเป็นตอหกแต่ค่ะอันบ้านก็เสนอค่ะก็เป็นตาแต่ค่ะโอ้ยงาม
สู้นะพี่สู้ชีวิตนะ
สู้
ตอนนี้เราเข้าหมวด นะฮะแอนิมอลนะครับพี่
อะไรเอนิมอน
ไม่รู้ครับ พูดไปงั้นแหละเอาพี่ทำเสียงหมาฟังหน่อยสิ
หมา
หมา
ทำไง
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย ก็เล่น
เพลงหมาวะ
ครับเอา โอ้ยบัก
อันนี้หมาหอน
มาหอนมาหอน
ถ้าหมากำลังจะนอน